สวัสดีค่ะ
เอาหมอนเอาหมอนมาเลย
วันนี้พบกับเราช่องพลายทองเพชรนะคะ วันนี้มาดูน้องทองเพชรนะคะ นอนกับพ่อนะคะ นอนกับพ่อหวอยนะคะ ดูนะคะ
วันนี้จะกล่อมทองเพชรนอนนะครับ ไม่รู้ว่าจะนอนไม่ได้ไหมครับ
วันนี้จะกล่อม พ่อหวอยจะกล่อมน้องทองเพชรนอนนะคะแต่น้องทองเพชรจะนอนไหมคะ
เอานอนลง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 เอาโอ้ยนอนลงนอนลงได้ปะนอนลงนอนนอนนอนลงนอนลง
ดูเลยค่ะ
ตาพังมาแล้ว
อุ้ยสาดพังหมดแล้วทองเพชร
นอนลงนอนลง
นอนละจ้าโอ้ยพ่อบอยปูสาดให้ผมนอนแล้วผมนอนก่อน
โอ้ ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาหมอนหมอนหมอนไว้นะ
ผมนอนก่อน
เอานอนลงหลับลงหลับลง
ผมนอนกันครับโอ้นอนกระสาดแล้วบัดนี้
โอ้ นอนก่อนนอน
ดูนะคะพ่อบอยนอนแล้วนะคะนอนกับ
เอานอนรับรับลงรับลงรับลง
น้องทองเพชรแล้วนะคะ
เอา ลุกขึ้นยังไงนอนลงนอนลงดิ
ทองเพชรเห็นรถมานะคะ น้องทองเพชรไม่ยอมนอนเลยนะคะ
หาที่นอนไม่ได้นอนลงนอนลง นอนลงนอนลงนอนลงโอ้
ดูนะคะ
นอนลงนอนลงไหมรับลงรับลงรับลงคนเก่งคนเก่งนอนลง รับลงรับลง
ทองเพชรทองเพชรนอนนะคะ
รับลง
ทองเพชรนอนนะ โอ้นอนแล้วค่ะ
โอ้
น้องทองเพชรค่ะนอนแล้ว
เอา ครับถึงเวลานอนแล้ว
เก่งจังเลยค่ะเก่งจังเลย
นอนลงนอนลง โอ้หาวิธีกล่อมทองเพชรนอนหลับก่อนโอ
พ่อบอ้ยบอกว่าหาวิธีกล่อมน้องทองเพชรนอนก่อนค่ะ
ตามนอนนอนนอนคนเก่งคนเก่ง ถึงเวลานอนแล้วเอา ไหนพ่อนอนด้วยครับ โอ้โหบังพ่อแล้ว
น้องทองเพชรบอกให้พ่อนอนด้วย ผมอยากให้พ่อนอนด้วยครับ
กลับนอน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 คนเก่งนอนนอนนอนลงนอนนอน
นอนก่อนนอนก่อน
นอนลงนอนลงแน่แน่ มาทันถึงนอนนอนลงนอนลง
ลุกขึ้นแล้วลุกขึ้นแล้วมาที่นี่
นอนลงนอนลงนอนนอนเลย
นอนก่อนนอนก่อน
ไปหาหมอนบ่โอ้ไม่มีหมอนไม่มีหมอน
ลุกขึ้นแล้วมาที่นี่
ไอ้หมอนไปหาหมอนมาก่อน
เบิ่งสิเฮ็ดจังไดอีกมาที่นี่
โอ้โหเดี๋ยวนี่เอาสาดนี่ครับปูเสือหมดเลยร้อย
สาดเปื้อนหมดแล้ว น้องทองเพชรนอนดีๆแน่โอ้โห
เอาสาดไปไหนแล้วเอา
ดูน้องทองเพชรนะคะ จะเก็บสาดแล้วนะคะ น้องทองเพชรนี่
เก็บเสือเก็บเสือแล้วครับ
เก็บเสือแล้วเก็บสาดแล้วนะคะ
เอานอนลงนอนลง เอาไหมเอาไหมหลานมาเนี่ย
ดูนะคะความน่ารักของน้องทองเพชรโอ
โอ้โหยืดเส้นยืดสายมา
้ เต้นแล้วค่ะเต้นแล้วเส้นกระตุกแล้วนะคะ เส้นกระตุก
เอานอนลงนอนลงนอน
น้องทองเพชรเส้นกระตุกแล้วนะคะเต้นอย่างเดียวเลยนะคะ
นอนรับดิ รับดิรับลง นอนลงนอนลงดิ โอ้เอานอนนอนนอนพ่อจะเอาทองเพชรนอนได้หรือเปล่าครับเนี่ยโอ้มีวิธีไหนจะให้นอนได้รับลงนอนลงนอนลงนอนลงโอ้ยนอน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 โอ้หลับแล้วครับเราจะกล่อมทองเพชรให้หลับนะครับ หลับลงหลับลงนอนลงนอนลง เอา ตามมือตามมือหลับลงดีๆนอนลง นี่ โอ้ จะหลับไหมนี่จะนอนไหมนี่นอนลงดีๆนอนนอนดีๆหาที่หาที่ครับโอ้ขนาด
หาที่นอนนะคะ น้องทองเพชรค่ะ
ปูเสือมาแล้วครับนอนลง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 นอน
โอ้วันนี้กินอิ่มมากเลยนะคะวันนี้แม่ FC เหมานะคะ
ครับผมกินอิ่มเราก็จะให้นอนนะครับพักผ่อนนะครับจะได้โตไวๆเอานอนลงโอ้พังหมดแล้ว
เหมาผลไม้โอ้ น้องทองเพชร
พังหมดแล้ว
พังหมดแล้วพังหมดแล้วน้องทองเพชรพังหมดแล
โอ้ พังหมดแล้วครั้บโอ้
ว
โอ้ เสือให้ไหมก่อน
ปูใหม่ก่อนทองเพชร
เอาดึงมาสลัดหน่อยสลัดขึ้นหน่อย
เอาสลัดก่อนเร็วๆสลัดเสือก่อนเร็วๆเร็วๆลูกเร็วๆสลัดก่อนเร็วๆเร็วๆเร็วๆ
สลัดเสือกัน มีแต่ดินเยอะเปื้อนหมดแล้ว สลัดแล้วสลัดแล้ว เออเอา พ่อสลัดให้เลยเอาปล่อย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 
ปล่อยก่อนปล่อยพ่อบอย
ปล่อยปล่อย
ให้พ่อบอยก่อนน้องทองเพชร
เอาปูให้นอนใหม่
เดี๋ยวพ่อบอยจะปูให้นอนใหม่นะครับ น้องทองเพชรค่อยนอนนะครับ
เอาช่วยกันปูครับปูเอาปูดีดิ
ทองเพชรสิเก็บอย่างเดียวเลยน้องทองเพชรนี่
เอา บอกให้ปูวันนี้ขึ้นเอา
ปูอีกอันนึงก่อนลูกปูอีกอันนึงก่อน
อันนึงนะใจเย็นใจเย็น
จังค่อยนอน
เอาเอาบอกให้นอนดู
มึง โอ้ย กินแล้ววันนี้
โอ้
ดึงสาดแล้ว
โอ้ โอ้ มามานอนนอนนอน
หลานนอนก่อนเร็วๆเร็วๆ
มานี่มานี่ มานอนมานอนพ่อจะ เสือให้นอน ไปไหนไปไหนไม่อยากนอนงงแงครับมามานี่มา มางงแงแล้วงงแงแล้วมามามาลูกมามามาเร็วเร็วมามามา
อ้อนแล้วนะคะอ้อนพ่อแล้วนะคะน้องทองเพชรค่ะ
มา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  มาเร็วมามา
ไม่ยอมนอนนะคะ
ไม่ยอมนอนครับ
อ้อนแล้ว
มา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  นอนลงนอนลงมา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 
เต้นก่อน
นอนลงนอนลงนอนลงมาพี่มาพี่มามามา มานอนลงนอนลงนอนลงโอ้โห นอนลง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 อย่าลง
เส้นกระตุกบนนั้น
นอนลงดินอนนอนดีๆบอกง่ายๆนอนลง นอนลงนอนลงนอนลง นอนลงนอนลงดี
ความน่ารักของน้องทองเพชรนะคะ
นอนดี นอนดี นอนลง
โอ้นอนแล้วนะคะนอนแล้
อ่ นอนนอนหลับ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 ตาหลับตา
ว นอนนอนดนแน่
หลับตานอนเห็นตัวยังไงหลับตานอนลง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 
พ่อไว้กล่อมน้องทองเพชรนอนน้องทองเพชรไม่ยอมนอนนะคะน้องทองเพชรอยากเต้นอย่างเดียวเลยนะคะ
นอนแล้วครับนอนแล้ว เอานอนลงนอนลง
ดูนะคะขาหลังน้องทองเพชรนะคะ
เอา หาสถานที่นอนลงดิดินอนดิดิคนจริง นอนลง บอกง่ายๆบอกง่ายนอนลงนอนลง
โอ้
นอนลง นอนไปหลับดินอนลงหลับดิดิหลับก่อนหลับดิดิ
นอนลงจะไหนลุกขึ้นแล้วก็ลุก รับก่อนลุกลุก
โดนเสือเลยครับผมโอ้คนจริงคนจริงนอนเห่าเห่าเห่านอนหลับหลับ นอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนนอนตะแคงให้ได้เงินล้านเด้อเด็กตัวง่ายเอา นอนหลับดิดิ
สิลุกขึ้นอย่างเดียวเลย
โอ้โหเสือนอนแล้วครับ เอา
ลุกเราได้มาทีสิลุกแล้วมาทีลุกไม่ได้ได้มาทีนี้
โอ้ เดี๋ยวพ่อนอนเป็นเพื่อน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  นอนเป็นเพื่อน นอนเป็นเพื่อนนอนเป็นเพื่อน
เอาสิลุกอย่างเดียวเลยมาทีนี้
นอนเป็นเพื่อนนอนเป็นเพื่อน
ลุกได้มาน้อนี่ลุกได้มาน้อนี่
นอนเป็นเพื่อน
โอ้ลุกได้แล้วมาทีนี้
โอ้
ลุกได้แล้วสิไปสายต่อนั่น สิไปโชว์เต้นบ่นั่น
มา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  นอนลง นอนลงเจ็บดิ นอนดิดิ นอน นอนดิ
โอ้ย
นอนดิโอ้ยโอ้โหเด็กดื้อจังเลยครับนี่ นอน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 เก่งนอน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 เก่งนอนเลยนอนดีดี อย่าดื้ออย่ามึนนอนลงนอนลงนอนลง
เห็นบ่เสียงไก่น่ะไก่หลายตัวนั่น
นอนลงนอนลง เอานอนโกนโกนโกนนะ โอ้เสียงโกนไหมโอ้นอนหลับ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  นอนสลาลับตาแม่สีกอม ยายเบายาก เดี๋ยวเบาหน้ามึน แหม นอนดีๆนอนดีๆหลับลงหลับลงโอ้ โอ้ อีกหน่อยนี้จะได้เบายากแท้คนจริง นอนดีๆนอนดีๆรับตารับตารับตา อย่าดื้ออย่ามึนเด้อ ตัวใหญ่เรื่อง ง่ายตัว บอกนอนสอนง่ายเอาแม่ปอกมาแม่ปอกมาเร็วๆเฮ้ย ไปทางไหนอีกวะ
ลุกขึ้นเร็วมาดิ
ไปทางไหนทองเพชร ถึงเพชรเลยไปใส่แล้วลูก
สิเก็บสาดแล้ว
โอ้ยบ่อยากนอนมึงนี่บ่เก็บสารนะมึงเก็บสารนะมึงถัดไป ถัดไปอยู่นอนเก็บสารมา เก็บเสื้อมาเร็วๆมามาเก็บมาเก็บมาเก็บมาโอ้ คนเก่งคนเก่ง
บ่ยอมนอนเลยบัดนี้ลุกขึ้นแล้วเก็บสาดแล้วจ้ะเก็บเสื่อแล้ว
โอ้ยบ่นอนที่นี่วะไม่หิวนอนหรอวะนี่
สงสัยว่าอยากนอนละจ้านี่
เก็บมามาเลย เอามาเอามามาเก็บมาเร็วๆเก็บมา
เอาให้พอไว้เร็วๆเอาให้พอไว้เร็วๆลูกเร็วๆ
โอ้ยจะไปกินอีกเนาะ เก็บมาเก็บมาเก็บมาไหมเก็บมา
บ่แม่นของกินได้นั่น
มามามาเร็วมา
เก็บให้พอไว้ก่อนความน่ารักของน้องทองเพชรนะคะกำลังฝึกนะคะตอนนี้นะคะ
โอ้สลัดครับ เอา
ติด
เก็บสายไปไว้หอบหอบ
ตามชมช่องพายทองเพชรด้วยนะคะ
หอบหอบหอบเก็บมาหอบ หอบมา
ตอนนี้น้องทองเพชรกำลังฝึกนะคะ
เอามาเร็วมามามาเก็บไปมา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 เก็บมามา
เก็บไว้แล้ววันนี้น้องทองเพชรเดินย่างไปเก็บแล้ว
ครับผมโอ้
โอ้ย จังไหน สมุกสมิกมากเลย
โอ้ย
เอาทองเพชร นี่บักลาบ่มีหยังกินดอกลูกบ่มีหยังดอก
เก็บเสือก่อนเอาไปในรถเดี๋ยวไปเก็บอีกมามาเก็บอีกนึง
ย่างไปหาพ่อไว้เร็วๆเร็วๆไปเก็บอีกอันนึงไงเร็วอันนึงบ่ทันได้เก็บเลยลูก
ฉันบ่นอนหรอมาพี่ มามามาเก็บมาเก็บมาเก็บ
เดินไปเก็บ อันนี้ก่อนนะคะเก็บ
มามาไปใส่น่ะเร็วเร็วเร็วมาเก็บอันนี้เร็วเร็ว
เสือก่อนนะคะ
มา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 เก่งมามามา
ไปเก็บกับพ่อบอยกันเก็บสาดก่อนเร็วๆลูก
เก็บไปไว้เอาโอ้ยไปเก็บไว้ทำไมนักเรียนคนเก่ง
เก็บไปไว้ก่อนเร็วๆนอนแล้วก็เก็บไปไว้ก่อนลูก
เขาเรียนมาครูสอนมาจากไหนฮอบฮอบมา
เอาคุณครูสอนบอกแบบไหนน้องทองเพชร
มาฮอบถือมา มา มา
เก็บไปไว้ลูกนอนเสร็จก็เก็บไปไว้
มา ขาดมาเลยครับ
โอ้ขาบไปเลยย่านตกจ้าย่านตกแห้งจ้าขาบไปเลยจ้า
เอ้ยคนเก่ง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 
โอ้เก่งเก่งเก่ง
มามามาแล้วออกกำลังกายกัน
ไปแล่นออกกำลังกายก่อนปะ
ออกกำลังกายครับ อ่ะเร็วเร็วเร็ว
ออกกำลังกายแล้วนะคะช่วงเย็นนะคะวันนี้บรรยากาศ
กำลังกายนะครับวันนี้ครับผม
เย็นสดชื่นเลยค่ะวันนี้น้องทองเพชรกับพ่อบอยนะคะวิ่งออกกำลังกายนะคะวิ่งไปแล้วนะคะ วันนี้ ไหนอยู่ที่ไหน ไม่เห็นเลย
ออกกำลังกายครับออกกำลังกายไม่นอนต้องออกกำลังกาย
มาแล้วนะคะ ออกกำลังกายมาแล้วนะคะ
ออกกำลังกายครับ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอ้ย
ออกกำลังกายมาแล้วจะจับหัวพ่อโอยมาด้วยโอ้ย
เอ้ยอะไรเฮ้ย มาตอนไหนคุณลูกมาตอนไหน
มาแล้วนะคะมาแล้วมาแล้ว
แข็งแรงไหมลูกแข็งแรงไหม
อ่อนพอแล้ว
เอาอีกสักรอบหน่อยอีกสักรอบหน่อยเร็วๆจะได้แข็งแรงมามามา
มาเร็วๆวิ่งออกกำลังกายเร็วๆไปแล้วนะคะวิ่งออกกำลังกายกับพ่อหวอยไปแล้ว
มาเร็วๆมา ว่างแล้ววะ
ร่างกายจะได้แข็งแรง เดี๋ยวคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจช่องพลายทองเพชรด้วยค่ะสวัสดีค่ะลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ